กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขตหนึ่งพรรคภูมิใจไทยท่านประธานครับผมมีเรื่องหารือท่านประธานสามเรื่องดังนี้ครับ เรื่องที่หนึ่งครับผมขอติดตามเรื่องการแก้ปัญหาที่ทำกินบริเวณพื้นที่โนนป่ายางอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษซึ่งกรรมาธิการที่ทำกินก็ลงไปสำรวจแล้วกรรมาธิการหลายชุดลงไปสำรวจแล้วแต่การแก้ปัญหายังไม่มีการดำเนินการอย่างใดต่อจึงมาขอติดตามในวันนี้ครับและในเวลาเดียวกันครับท่านประธานครับผมได้รับหนังสือร้องเรียนจากผู้ใหญ่ชัชวาลผู้ใหญ่บุญเลื่อนผู้ใหญ่สมศักดิ์หมู่หนึ่งหมู่สี่หมู่แปดตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษและก็ยังมีตำบลใกล้เคียงครับก็คือตำบลย่าป้องตำบลน้ำคำตำบลทุ่ม ที่ในขณะนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยเขากำลังไปลงทะเบียนในแอปพลิเคชันบอกดินเพื่อที่จะขอให้ทางราชการเนี่ยมารังวัดออกเอกสารสิทธิ์ให้แต่ปรากฏว่าในแอปพลิเคชันบอกว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่สปก.ซึ่งในความเป็นจริงไม่ใช่ครับพื้นที่ที่ประกาศสปก.เป็นพื้นที่ของหมู่บ้านอื่นอยากจะขอให้แอปพลิเคชันบอกดินเนี่ยได้กรุณาปรับปรุงฐานข้อมูลด้วยและในขณะเดียวกันครับวันนี้ปัญหาสปก.เนี่ยมีปัญหามากในทุกพื้นที่สปก.ปัจจุบันไม่ได้ดำเนินการแล้วดังนั้นจึงอยากจะขอให้ ประกาศยกเลิกพื้นที่ที่ไม่ได้ดำเนินการของสปก.เพื่อให้ประชาชนสามารถออกโฉนดที่ดินได้ ต่อมาครับเรื่องที่สองครับ ได้รับการร้องเรียนจากคุณปัญญากรณีในครับกรณีที่เงินประกันตนนะครับ ตามสิทธิประกันสังคมกรณีฟอกไตครับผมยกตัวอย่างครับที่ประกันสังคมเนี่ยเขาจะมีเกณฑ์ว่าค่าเปลี่ยนหลอดเลือดเนี่ยให้สอง สองหมื่นบาทต่อสองปีแต่คนที่เป็นโรคไตเนี่ยเขาต้องฟอกไตเนี่ย สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งหมายความว่าสองปีเนี่ยต้องฟอกไต สองร้อยถึงสามร้อย ครั้ง ฉะนั้น วงเงินที่เขาให้มาเนี่ยมันน้อยเกินไปในขณะที่สามสิบบาทเนี่ยเขารักษาฟรีตลอดดังนั้นจึงขอให้ประกันสังคมได้กรุณาปรับปรุงและอยากจะให้ประกันสังคมพิจารณาปรับปรุงเงินชดเชยเยียวยากรณีเจ็บป่วยครับซึ่งปัจจุบันได้ประมาณวันละแปดสิบบาทขอให้เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยบาทเพื่อสอดคล้องขอเพิ่มเติมอีกนิดเดียวครับท่านประธานเรื่องสุดท้ายครับเรื่องที่สามครับตอนนี้เนี่ยผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็สมาคมเครื่องเขียนเครื่องใช้สำนักงานไทยบอกว่า ภาคเอกชนที่เขาไปทำหนังสือค้ำประกันกับหน่วยงานราชการ เมื่อมันหมดภาระแล้วหากเขาไม่ได้หนังสือค้ำประกันคืนมาเนี่ยธนาคารเขาจะไม่คืนหลักประกันให้ซึ่งเป็นปัญหามากสำหรับผู้ประกอบการขนาดเล็กและขนาดกลางผมยกตัวอย่างครับหลายหน่วยงานที่เขายบยุบไปแล้วหรือเอกสารของทางราชการที่มันหายไปเนี่ยเขาก็จะตามต้นฉบับไม่ได้ฝากธนาคารแห่งประเทศไทยไปคุยกับธนาคารพาณิชย์ต่างๆเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่าน